ห้า ตัวเน้นชัวร์ประจำวันอังคารที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ อยู่กับเซียนบูมบอลเต็งเหมือนเช่นเคยนะครับผม อ่ะ ขออนุญาตแจ้งผลงานกันบ้างประมาณสักนิดหนึ่งครับ ช้ำระกำใจเหลือเกิน สรุปให้สั้นๆเลยครับผม เข้าคู่เยอรมันคู่เดียว สองบินนะครับ ก็คืออ่ารองนอร์เทิร์นไอร์แลนด์ลูกครึ่งกับสกอร์ต่ำสามลูกนะครับผม นอกนั้นอีก สี่ คู่นี่ผมเจ็บหมดเลยนะฮะ โอ้โห พูดแล้วแบบจี๊ดเลยนะ นี่ สอง วันติดเลยเนี่ย อะไรกันเนี่ย และไอตัวที่ไว้ใจที่สุดเมื่อคืนดันเป็นยูเครนด้วยนะครับผมก็โดนเฉยเลยนะฮะ จริงๆ ยิง สามหนึ่ง ช่วงนาที แปดเก้า แล้วนะ แล้วก็โดน วี อาร์ ยึดคืนนะ ดีใจเกอร์เลยผม โคตรเซ็งเลยเพื่อนๆ จริงวันนี้นี่ว่าจะพักจิตพักใจแล้ว แต่มันมาสุดท้ายแล้วนะครับผม ก่อนที่ช่วงพักเบรกทีมชาติเนี่ยจะจบสิ้นลง แล้วก็ไปเริ่มอีกทีเนี่ยวันเสาร์นะครับ คือหมายความว่าวันนี้วันสุดท้ายละ แล้วเดี๋ยวพุธพฤหัสศุกร์เนี่ยผมพักผ่อนนะฮะ เริ่มอีกทีวันเสาร์ก็เลยแบบอืมเอาสักหน่อยกันวันนี้เอาให้มันจบๆไปนะฮะไม่อยากจะปิดท้ายสัปดาห์ด้วยแบบอะไรที่มันแย่ๆนะครับ วันนี้ก็พยายามตั้งใจจะทำให้มันโอเคที่สุดแล้วกันนะครับผมเพื่อนอ่ะมาดูฟุตบอลวันนี้กันบ้างดีกว่า ห้า คู่นะครับ สอง คู่จากศึกฟุตบอลเอเชียนคัพครับรอบ qualify แล้วก็อีก สาม คู่ครับ เป็นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปในรอบดึกนะครับผม เดี๋ยวมาชมกันว่าจะไปทรงไหนยังไงนะวันนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นก็ประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมแล้วกันนะครับผม กิจกรรมทายผลสกอร์จาก ไอโฟน สิบเจ็ด ของผมนะครับกำลังจะเริ่ม ซึ่งผมตั้งใจนะว่าอยากให้เริ่มวันเสาร์นี้เป็น day หนึ่งนะครับผมก็ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนอยากจะร่วมสนุกอยากจะร่วมทายผลสกอร์กันก็ทักเข้ามาหลังไมค์ได้แล้วกันนะครับ ทางไลน์แอดปองแปดแปดนะครับผมรวมถึงทางหน้า YouTube ตัวนี้ก็ได้ถ้าสงสัยอะไรก็สามารถสอบถามได้นะครับ แล้วสุดท้ายนี้ใครเพิ่งเข้ามาครั้งแรกครับ กดติดตามกด subscribe ไว้ได้เลยนะครับ ช่องผมนี่ตรงไปตรงมาอยู่แล้วนะครับ อยู่กันมา สี่ถึงห้า ปี ถ้าเกิดใครที่แบบอยู่กับผมมาตั้งแต่แรกๆจะเข้าใจแล้วก็รู้จักในตัวตนผมดีนะครับผมก็ฝากช่องเล็กๆช่องนี้ไว้ในอ้อมใจทุกคนด้วยแล้วกันนะฮะโอเคมาเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลทั้งห้าคู่วันนี้กันเลยดีกว่าครับไปคู่แรกนะครับผมเวลา ห้าโมงครึ่งครับเราไปกันที่กรุงไทเปนะครับวันนี้เนี่ยไชนีสไทเปหรือว่าไต้หวันแล้วกันนะฮะจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมชาติไทยของเรานะทัพช้างศึกนะครับโดยผลงานของไต้หวันนะครับตอนนี้เนี่ยผ่านไปสามเกมยังไม่มีคะแนนเลยแพ้รวดนะครับยิงสองเสียเจ็ดประตูได้เสียติดลบห้าเกมล่าสุดครับไม่ไกลไม่ไกลครับเพิ่งจะแพ้ทีมชาติไทยนะครับที่ราชมังมาศูนย์ประตูต่อสองนี่เองนะครับผมวันนี้กลับมาเล่นในบ้านอีกครั้งหนึ่งนะครับขณะที่ทางฝั่งทีมชาติไทยของเราครับสามนัดผ่านมามีหกคะแนนครับยิงสี่เสียสามประตูได้เสียบวกหนึ่งนะครับซึ่งสถานการณ์ตอนนี้นะในกลุ่มนี้เลยนะก็อย่างที่ทราบกันนะครับว่าสามทีมครับไทยศรีลังกาเติร์กเมนิสถานนี่เป็นงูกินหางกันนะครับมีหกคะแนนเท่ากันหมดเลยครับผมต่างแค่เรื่องของ head to head เท่านั้นเองนะครับเพราะว่ารอบนี้นี่เขาใช้ head to head เป็นตัวตัดสินนะฮะนั่นหมายความว่าตอนนี้ผลงานของเราเนี่ยดีกับศรีลังกาแต่แย่กับเติร์กนะครับผมที่ผ่านไปเกมแรกนะฮะยังตัดสินอะไรลำบากมากครับพูดตรงๆเลยเอาเป็นว่าแมตช์นี้ชนะให้ได้ก่อนละกันนะฮะชนะน้อยชนะมากไม่เป็นไรแต่ขอชนะไว้ก่อนครับซึ่งความพร้อมของทีมชาติไทยนะครับผมก็เดินทางไปถึงไชนีสไทเปตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมาแล้วนะครับโดยเกมนี้เนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นบางตำแหน่งนะครับเนื่องจากอาการบาดเจ็บในนัดที่แล้วครับของเจริญศักดิ์วงกรแล้วก็จนทานเข็มดีนะครับทำให้อิชิเองเนี่ยอาจจะเรียกตัวสันติภาพจันทร์ง่อมครับแบ็คขวาจากชลบุรีแล้วก็ทรงวุฒิไข้ครวญครับจากเมืองทองยูไนเต็ดเข้ามา เสริมทัพแทนนะฮะส่วนบรรดาขุมกำลังรายหลักอื่นๆเนี่ยอยู่ครบนะครับเชื่อว่าแกนหลักที่ลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมนี้นะฮะผมก็น่าจะคล้ายๆกับเกมที่แล้วนะครับไล่เรียงมาแต่ผู้รักษาประตูอย่างปฏิวัติคำใหม่นะครับผมตรงกลางก็จะมีทั้งวีระเทพป้อมพันธ์ธิติพันธ์พ่วงจันทร์เบนจามินเดวิสนะครับชนาธิปสงกสินแล้วก็สุประโชคสารชาติแต่กองหลังอย่างที่บอกไปก็อาจจะเปลี่ยนคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟได้เพราะว่าทางด้านของโจนาธานเข็มดีเจ็บไปนะครับขณะที่ทางฝั่งเจ้าถิ่นไชนีสไทเปนะครับผมก็น่าจะใช้แกนหลักเนี่ยเป็นของแมตช์ที่แล้วอีกเช่นกันนะครับแต่ด้วยคุณภาพนักเตะที่ค่อนข้างต่างจากไทยเยอะพอสมควรนะผมว่าก็น่าจะมาในทรงตั้งรับรอสวนกลับเหมือนเคยครับถึงแม้ว่าวันนี้จะเล่นในบ้านก็ตามนะฮะซึ่งรูปเกมก็คงจะคล้ายๆแมตช์ที่แล้วที่ราชมังนะครับนั่นคือทีมชาติไทยเนี่ยจะครองบอลบุกเข้าใส่ได้ตลอดทั้งเกมนะครับผมแต่ว่าตามสไตล์ของอิชิอิทีมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทีมชาติไทยถ้าจะชนะใครคงชนะไม่เยอะอยู่แล้วเน้นผลการแข่งขันมากกว่าผลสกอร์รวมนะครับและอย่าลืมนะครับว่าตรงนี้เนี่ยเขาเน้นในเรื่องของ head to head นะครับผมเป็นตัวตัดสินไม่ใช่ผลต่างสกอร์รวมนะครับดังนั้นวันนี้เชื่อว่าทีมชาติไทยบุกชนะแต่คงไม่ชนะขาดนะครับผมเช็คเช่นเดียวกับแมตช์ที่แล้วที่ใครหลายๆคนก็เจ็บช้ำกับการลงทุนใส่ทีมชาติไทยไปนะฮะส่วนตัวผมยังมองว่าไทเปเองนะครับวันนี้เล่นในบ้านก็น่าจะดูดีขึ้นกว่าแมตช์ที่แล้วนิดนึงนะครับผมแพ้ไทยคงแพ้เฉือนๆครับ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง อะไรประมาณนี้นะครับอัตราต่อรองเปิดมาทีมชาติไทยทีมเยือนครับบุกต่อสองลูกเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับผมขออยู่รองทางฝั่งไชนีสไทเปไปนะฮะ ถัดมาคู่ที่สองนะครับผมเตะเวลาหกโมงเย็นเราไปที่กลุ่ม เอ กันบ้างนะครับวันนี้ฟิลิปปินส์ครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของติมอร์เลสเต้นะครับผมที่กรุงมะนิลานะฮะโดยทางฝั่งฟิลิปปินส์ครับสถานการณ์ปัจจุบันพวกเขาเป็นจ่าฝูงนะครับสามนัดผ่านไปมีเจ็ดคะแนนครับยิงสิบเสียสี่ประตูได้เสียบวกหกนะครับซึ่งจะบอกว่าจ่าฝูงเลยก็ไม่ใช่ซะทีเดียวนะเพราะว่าแต้มพวกเขาเท่ากับทาจิกิสถานเลยนะครับแถม head to head เนี่ยเท่ากันด้วยดังนั้นต้องถือว่าเป็นจ่าฝูงร่วมกันนะครับซึ่งสามเกมแรกของฟิลิปปินส์ครับเปิดบ้านเอาชนะมาลดีฟ สี่หนึ่ง ครับเปิดบ้านเสมอทาจิกิสถาน สองสอง และเกมล่าสุดนะครับผมก็บุกไปชนะติมอร์เลสเต้มาสี่ประตูต่อหนึ่งนี่เองขณะที่ทางฝั่งทีมเยือนครับรั้งอยู่อันดับที่สามนะครับสามนัดผ่านไปมีสามคะแนนนะครับผมยิงสองเสียห้าประตูได้เสียติดลบสามซึ่งสามแต้มเดียวของเขาคือการเปิดบ้านเอาชนะมาลดีฟหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับนอกนั้นที่เหลือครับผมบุกไปแพ้ทาจิกิสถานศูนย์ประตูต่อหนึ่งในแมตช์แรกและเกมล่าสุดก็อย่างที่บอกไปนะครับแพ้ฟิลิปปินส์คาบ้านหนึ่งประตูต่อสี่การเจอกับฟิลิปปินส์ครับไม่เคยชนะเลยนะครับสี่ครั้งที่เจอกันนะฮะอ๋อมีชนะครั้งแรกครั้งเดียวเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด เป็นฟุตบอลอุ่นเครื่องนะครับในยุคที่ฟิลิปปินส์เนี่ยยังไม่มีตัวผู้เล่นโอนสัญชาติอะไรแบบนี้เลยนะครับแต่พอเริ่มเข้าที่เข้าทางปุ๊บนี่สามนัดหลังสุดฟิลิปปินส์ชนะทั้งหมดครับแถมช่วงหลังเนี่ยชนะขาดลอยด้วยซ้ำไปก็ต้องบอกว่า head to head เป็นรองเยอะครับซึ่งสภาพความพร้อมวันนี้ครับตัวผู้เล่นของทางฝั่งฟิลิปปินส์ก็เชื่อว่าน่าจะใช้ตัวหลักๆเซตเดิมจากแมตช์ที่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟอย่างอาร์มานีอากินาโดตัวนี้ผมชอบนะเล่นดีตัวใหญ่แข็งแรงนะครับหรือว่าจะเป็นกองกลางนะครับตัวพริ้วอย่างซันโดเรเยสนะครับผมแต่ตัวนี้นี่ตัวที่เด็ดเลยนะแล้วก็ตัวที่ยิงสี่ประตูแมตช์ที่แล้วที่ชนะตีมอร์ครับผู้ยิงประตูนี่เป็นคนเดียวครับก็คือกองหน้าอย่างบิยอนคริสเตนเซนนะครับก็วันนี้ลงสนามกันครบครันแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมเชื่อว่าไอ้ที่พูดมาสามตัวนี้ ลงแน่นอนตัวอื่นอาจจะมีปรับบ้างอะไรบ้างเดี๋ยวก็ว่ากันไปนะครับเพราะยังไงวันนี้เนี่ยฟิลิปปินส์ยังต้องการสามคะแนนอยู่แล้วนะครับผมขณะที่ติมอร์เลสเตเองเนี่ยก็แบบไม่พูดตัวผู้เล่นได้ไหมเพราะผมว่าก็คงไม่มีใครรู้จักอะแต่หลายๆตัวก็จะชื่อแบบส่งๆไปทางอินโดนีเซียหน่อยนะฮะประมาณนั้นละกันเอาเป็นผู้เล่นที่น่าสนใจที่สุดละกันจะเป็นเจาเปโตรนะครับที่เล่นอยู่ในสโมสรคูชิงซิตี้ของมาเลเซียแล้วก็อีกหนึ่งตัวก็คือกองหน้าอย่างมูซิโยครับที่เล่นอยู่ในสโมสรอีกาโลนะครับผมของลีกรองประเทศมอนเตเนโกรครับคือเอาตรงๆนักเตะมันค่อนข้างจะ no name นะฮะบางตัวเนี่ยไม่ใช่นักเตะอาชีพด้วยซ้ำไปนะครับเป็นนักเตะที่แบบรับใช้ชาติอย่างเดียวนะฮะไม่มีสโมสรเล่นนะครับดังนั้นแล้วยังไงวันนี้สิ่งที่จะได้เห็นแน่ๆครับคือฟิลิปปินส์คงเปิดเกมรุกเข้าใส่ติมอร์เลสเต้อย่างต่อเนื่องนะครับแล้วพวกเขาเองเนี่ยเป็นทีมที่ค่อนข้างจะกระหายชัยชนะพอสมควรเลยทีเดียวนะครับผมถ้าเกิดมีโอกาสที่จะเจอทีมที่แบบเป็นยักษ์ใหญ่เอาขออภัยทีมที่แบบเล็กกว่าอะไรแบบเนี้ยส่วนใหญ่ฟิลิปปินส์เนี่ยมักจะทำผลงานได้ดีอยู่เสมอครับแม้กระทั่งทีมชาติไทยเองเนี่ยบอกเลยนะบุกไปเยือนฟิลิปปินส์นี่ล่าสุดก็แพ้มานะในฟุตบอลอาเซียนคัพนะครับผมถ้าใครยังจำกันได้ส่วนตัวมองว่าฟิลิปปินส์เล่นในบ้านเนี่ยยังเชื่อใจได้นะครับติมอร์เองเนี่ยเป็นทีมที่เอาแน่นอนไม่ได้เลยทีเดียวนะขนาดแมตช์ก่อนเนี่ยเล่นมาติมอร์เองฟิลิปปินส์ยังบุกไปกดมาสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับก็เห็นได้ชัดครับว่ามันสู้กันไม่ได้จริงวันนี้เปิดมาแพงหน่อยนะครับผมทางฝั่งฟิลิปปินส์เจ้าถิ่นต่ออยู่ที่สามลูกครึ่งควบสี่แต่ผมว่าวันนี้ลูกสี่น่าจะมานะผมว่าน่าจะมีห้าหกด้วยซ้ำไปนะครับคู่นี้อยู่ต่อเจ้าถิ่นฟิลิปปินส์ไปแล้วกันครับเชื่อว่ายิงขาดแน่นอนนะครับสี่ศูนย์ ห้าศูนย์ หกศูนย์น่าจะมีให้ได้เห็นครับในวันนี้ฮะ ถัดมาคู่ที่สามครับเราไปดูศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปกันบ้างครับในรอบดึกตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีนะครับวันนี้ครับจะเป็นกลุ่ม เค นะครับลัตเวียเปิดบ้านเจอกับทีมชาติอังกฤษครับผมทางฝั่งลัตเวียเจ้าถิ่นปัจจุบันอยู่ที่สี่ของกลุ่มเลยนะครับหกนัดผ่านมามีเพียงแค่ห้าคะแนนเท่านั้นครับยิงสี่เสียแปดประตูได้เสียติดลบสี่นะครับโดยผลงานของลัตเวียครับในทุกรายการห้านัดหลังสุดนี่ยังไม่ชนะใครเลยนะครับผมเสมอสามแพ้สองครับเกมล่าสุดเล่นในบ้านเจออันดอร่าคิดว่าน่าจะหวานๆแล้วนะก็ยังทำได้แค่เสมอนะครับสองประตูต่อสองครับขณะที่อังกฤษครับห้านัดผ่านมาครับทีมเยือนครับมีสิบห้าคะแนนเต็มครับชนะรวดทุกเกมแถมไม่เสียประตูแม้แต่เกมเดียวครับยิงได้ถึงสิบสามประตูอีกตั้งหากนะครับเกมล่าสุดเพิ่งจะเปิดบ้านไล่ถล่มไปสามประตูต่อศูนย์ครับหลังจากที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยก็บุกไปชนะเซอร์เบียมาห้าประตูต่อศูนย์คือบอกเลยนะว่าโอ้คุณภาพนี่ครับแก้วสุดๆนะอังกฤษนะครับถ้าไม่นับเกมอุ่นเครื่องนะก็ติดแพ้บ้างอะไรบ้างว่ากันไปแต่พอเป็นเกมที่มีความหมายปุ๊บเนี่ยผลงานดีทันทีนะครับซึ่งเกมล่าสุดเจอกันเนี่ยช่วงเดือนอมีนาคมที่ผ่านมาครับอังกฤษเปิดบ้านนะครับที่เวมบลีย์เนี่ยเอาชนะลัตเวียไปเนี่ยในรายการนี้แหละแต่ชนะจุ่มจิ้มหน่อยครับสามประตูต่อศูนย์นะครับผมวันนั้นนี่ถ้าใครเชียร์อังกฤษก็โดนไปตามระเบียบนะแต่ต้องมาดูว่าวันนี้ครับผมบุกไปเยือนลัตเวียครับในช่วงที่ฟอร์มกำลังดีขึ้นหม้อเนี่ยผลงานจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับส่วนสภาพความพร้อมของเจ้าถิ่นนะครับวันนี้เนี่ยลัตเวียเองก็ใช้นักเตะที่ส่วนใหญ่ครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับเล่นกับลีกในประเทศครับซึ่งก็จะมาจากสองทีมหลักๆอย่างริก้าแล้วก็ อาร์ เอฟ เอส นะครับซึ่งเป็นสองทีมยักษ์ใหญ่ของพวกเขา อาจจะมีบางตัวครับที่เล่นอยู่กับต่างประเทศบ้าง แต่ก็ไม่ใช่ลีกใหญ่อะไรนะครับใกล้เคียงกับคำว่าใหญ่สุดน่าจะเป็นดาริโอซิครับกองหน้าที่เล่นอยู่กับแอตเลติโกมาดริดนะครับแต่เป็นทีมสำรองฮะแล้วก็เป็นตัวสำรองอีกด้วยนะครับที่น่าสนใจมากกว่าคือทางฝั่งทีมชาติอังกฤษครับวันนี้เนี่ยโทมัสทูเคิลนะครับผมตัวที่ใช้งานไม่ได้นะครับจะมีโอลิวัตกินกับวาเลนติโนริวาเมนโตแล้วก็เจสซี่กองซ่านะครับนอกนั้นลงสนามได้หมดเลยครับวันนี้จะได้เห็นมาร์เกฮีครับลงเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟนะครับเล่นร่วมกับทางด้านของจอห์นสโตนขณะที่ตรงกลางครับมีดีแคนไรท์กับเอเลแอนเดอร์สันเป็นตัวคุมจังหวะและเกมรุกน่าสนใจมากๆครับมีทั้งเอเบเรชีเอเซ่บุกโยซากามาคาแรดฟอร์ดนะครับแล้วก็แฮร์รี่เคนเป็นหน้าเป้าคุณภาพตอนนี้ในเกมรุกถือว่าโอ้สุดยอดมากนะทีมชาติอังกฤษครับสองนัดหลังสุดเนี่ยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นครับโทมัสทูเคิลเนี่ยเหมือนจะสั่งลูกทีมให้แบบยิงยับยับเลยนะครับผมจากเกมแรกเมื่อช่วงต้นปีที่เอาชนะรัสเวียในเวมบลีย์แค่สามต่อศูนย์ก็เลยมองว่าวันนี้เนี่ยมีโอกาสสูงเลยทีเดียวนะครับที่อังกฤษเนี่ยจะไล่ทุบเอาชนะรัสเวียคาบ้านได้ด้วยสกอร์ขาดลอยนะครับเพราะว่าผลงานรัสเวียเองเนี่ยก็อย่างที่เห็นว่าเกมเขาเรียกว่านะเกมรับมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ล่าสุดเจออันโดรานี่ยังโดนสองลูกนี่ผมว่าไม่ไหวนะฮะอีกทั้งในรอบนี้นะครับเขาใช้เรื่องของผลต่างประตูได้เสียเป็นตัวตัดสินนะครับไม่ใช่ head to head เหมือนทางฝั่งเอเชียของเราดังนั้นเนี่ยยิงเยอะยิงได้เปรียบนะครับอังกฤษเนี่ยตอนนี้บวกอยู่สิบสามครับทีมอันดับสองอย่างอัลเบเนียเนี่ยบวกอยู่สามฮะถ้าเกิดจริงวันนี้เนี่ยได้แบบขาดลอยยับยับเลยผมว่าอังกฤษได้เปรียบแบบมากๆเลยครับแล้วแถมจะมีแต้มทิ้งรองจ่าฝูงอย่างอัลเบเนียเนี่ยไปถึงหก หก เจ็ดโอ้เจ็ดคะแนนเลยนะครับขาดถือว่าขาดเลยฮะดังนั้นวันนี้อังกฤษผมว่าชนะแล้วก็ชนะเยอะด้วยนะครับต่อแพ้นิดนึงสามลูกถ้วนแต่ผมว่ายิงถึงเป็นอย่างน้อยนะยิงถึงเป็นอย่างน้อยจะยิงเกินหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันแล้วกันนะครับลูกสี่จะมาไหมลุ้นเชียร์ไปพร้อมๆกันคืนนี้คู่นี้ขอเชียร์ทีมชาติอังกฤษทีมเยือนในราคาต่อสามลูกถ้วนครับ คู่ที่สี่ครับเราไปที่กลุ่ม F กันบ้างนะครับผมเตะพร้อมกันนะฮะตีหนึ่งสี่สิบห้าครับโปรตุเกสครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมชาติฮังการีนะครับวันนี้เตะที่กรุงลิสบอนนะครับผมผลงานของโปรตุเกสปัจจุบันก็เป็นจ่าฝูงตามทรงครับสามนัดผ่านไปมีเก้าคะแนนเต็มครับยิงเก้าเสียสองประตูได้เสียบวกเจ็ดนะครับเกมล่าสุดเนี่ยเพิ่งจะเปิดบ้านเอาชนะไอร์แลนด์มาแบบฉิวเฉียดครับหนึ่งประตูต่อศูนย์และก่อนหน้านั้นนะครับก็จะมีบุกชนะฮังการีนะครับผมที่บูดาเปสต์สามประตูต่อสองแล้วก็บุกชนะอาร์เมเนียห้าประตูต่อศูนย์นะครับผมก็ช่วงหลังๆนี้ยิงไม่ค่อยขาดนะสองเกมหลังสุดนะครับส่วนฝั่งของฮังการีนะครับก็เป็นรองจ่าฝูงครับสามนัดมีสี่คะแนนนะครับยิงหกเสียห้าประตูได้เสียบวกหนึ่งครับชนะเสมอแพ้อย่างละหนึ่งเกมนะครับผมนอกจากแพ้โปรตุเกสแล้วเนี่ยก็มีเสมอไอร์แลนด์ในเกมแรกด้วยนะครับในเกมเยือนสองประตูต่อสองจนกระทั่งล่าสุดครับเพิ่งจะกลับมาเปิดบ้านเอาชนะอาร์เมเนียได้สองประตูต่อศูนย์นี้เองครับเจอกันล่าสุดก็อย่างที่บอกไปนะโปรตุเกสบุกไปชนะสามประตูต่อสองนะครับถ้าย้อนกลับไปอีกครับเป็นปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับฟุตบอลยูโรครับตอนนั้นก็เป็นโปรตุเกสที่เอาชนะไปได้สามประตูต่อศูนย์ครับผมและการเจอกันของทั้งคู่ครับสี่ครั้งหลังสุดครับเป็นโปรตุเกสที่เอาชนะฮังการีได้ทุกเกมเลยนะครับผมคือเอางี้แล้วกันไม่เคยมีฮังการีเอาชนะโปรตุเกสได้เลยแม้แต่ครั้งเดียวครับมีเสมอกันหนึ่งครั้งเท่านั้นเมื่ออ่าปีอะไรอ่ะปีสองพันสิบหกนะครับตอนนั้นเนี่ยเสมอกันสามประตูต่อสามนะครับในฟุตบอลยูโร นอกนั้นทุกเกมครับนับตั้งแต่มีประวัติศาสตร์ฟุตบอลมาครับโปรตุเกสชนะฮังการีมาโดยตลอดนะครับส่วนสภาพความพร้อมวันนี้ครับผมเจ้าถิ่นโปรตุเกสของโรเบโตมาร์ติเนสเนี่ยค่อนข้างจะโอเคเลยทีเดียวนะครับผมขาดไปแค่เจ้าเนเวสครับกองกลางนะฮะจากเปแชร์เป็นแค่รายเดียวเท่านั้นที่มีปัญหาการบาดเจ็บนะครับที่เหลือชุดใหญ่ลงสนามได้หมดครับไม่ว่าจะเป็นพี่ใหญ่อย่างคริสเตียโนโรนัลโดครับกองกลางอย่างบรูโน่เฟอร์นันส์นะครับผมหรือว่าจะเป็นตัวจอมเทคนิคจากสปอร์ติ้งลิสบอนอย่างตรินเกานะครับรวมไปถึงตัวเก่าอย่างรูเบนเนเวสแล้วก็วิตินยาด้วยนะครับลงสนามได้ครบครันฮะส่วนฝั่งของทีมเยือนฮังการีนะครับวันนี้เนี่ยกุนซือมาโกรอสซี่ไม่มีตัวเจ็บไม่มีตัวแบนครับชุดใหญ่ไฟกระพริบครับนำโดยโดมินิกโซบอสไลครับจากลิเวอร์พูลนะครับผมเป็นตัวชูโรงแล้วก็จะมีโรลันซาลายครับผมที่ปัจจุบันเล่นอยู่กับกาลาตาสรายนะกองกลางอย่างอันเดรสชาฟเฟอร์ครับผมที่เล่นอยู่กับยูนิโอนเบอร์ลินวิลลี่ออบานเซนฮาฟจากอาเบเลซิครับแล้วก็มีแบ็กซ้ายจากลิเวอร์พูลอีกหนึ่งตัวก็คือมิลอสเกอร์เกชด้วยนะครับมีสองนักเตะลิเวอร์พูลนะวันนี้ลงสนามมาได้ทั้งหมดเลยครับจริงๆทีมฮังการีก็ถือว่ามีคุณภาพที่ไม่ขี้เหร่นะใช้ได้เลยทีเดียวนะครับเพียงแต่ว่าผลงานช่วงแรกอาจจะยังไม่เข้าที่เข้าทางสักเท่าไหร่ครับแต่ผมมองว่าเกมก่อนหน้านั้นที่แพ้ให้กับโปรตุเกสเนี่ยสองประตูต่อสามไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับผม stat ในเกมก็ถือว่าพอพอจะรับได้ด้วยนะอืมฮังการีเป็นทีมที่แบบว่าบุกใครน้อยอยู่แล้วครับเน้นตั้งรับรอสวนกลับเป็นหลักซึ่งวันนี้เนี่ยการบุกมาเยือนที่ลิสบอนเนี่ยโอ้โหยิ่งต้องตั้งรับหนักหน่วงเลยครับและณขณะนี้เองเนี่ยโปรตุเกสเนี่ยมีคะแนนมากกว่าฮังการีถึงห้าคะแนนอยู่แล้วนะครับถ้าวันนี้เนี่ยเอาชนะได้อีกนี่คือทิ้งห่างเป็นแปดคะแนนทันทีนะมันไปกลับเลยนะครับผมก็เลยมองว่าโอ้ฮังการีที่เป็นรองจ่าฝูงซึ่งเป็นทีมเดียวแหละที่ดูแล้วมีโอกาสที่จะไล่แซงโปรตุเกสได้นะครับผมถ้าวันนี้เนี่ยโดนตัดออกจากสมการไปเนี่ยโปรตุเกสลอยลำทันทีครับวันนี้ถ้าชนะโปรตุเกสเข้ารอบทันทีแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าอย่างนั้นนะครับผมก็เลยมองว่าแค่ผลแพ้ชนะอย่างเดียวเนี่ยก็เพียงพอแล้วไม่ต้องยิงอะไรเยอะแม่เยอะแยะมากมายนะฮะอีกทั้งฮังการีเองก็คงมาตั้งรับแบบหนักหน่วงมากๆผมว่าโปรตุเกสยิงได้สักลูกหนึ่งเนี่ยก็คงพอใจละเขาติ๊กต็อกไปมาโอกาสที่ยิงขาดเนี่ยผมว่ามีน้อยนะครับผมถ้าดูจากแรงจูงใจอะไรหลายๆอย่างนะครับว่าตาตอรองเปิดมาครับโปรตุเกสต่อสองลูกถ้วนคู่นี้ขอเลือกอยู่รองทางฝั่งทีมเยือนฮังการีแล้วกันนะเชื่อว่าถ้าแพ้คงแพ้ไม่ขาดครับ และคู่สุดท้ายคลิปนี้ครับไปที่กลุ่ม E ครับวันนี้สเปนจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมชาติบัลแกเรียนะครับเดี๋ยววันนี้นี่จะเตะกันที่สนามรังเหย้าของเรือบายาโดลิดนะฮะก็เป็นสนามไม่ไม่ไม่ใหญ่อะไรครับผมสนามแบบเล็กๆน่ารักน่ารักนะฮะความจุแค่ สองหมื่น กว่าคนนะครับโดยสถานการณ์ปัจจุบันนะครับผมทางฝั่งสเปนเนี่ยเป็นจ่าฝูงตามทรงเลยครับสามนัดผ่านมีเก้าคะแนนเต็มครับยิงสิบเอ็ดลูกไม่เสียสักประตูเดียวนะครับผลงานโคตรดีครับผมก็มีบุกชนะบัลแกเรีย สามศูนย์ ครับมีบุกชนะตุรกี หกศูนย์ แล้วก็ล่าสุดเปิดบ้านเฉือนเอาชนะจอร์เจียไปสองประตูต่อศูนย์นะครับแล้วก็พวกเขาเองเนี่ยเป็นรองแชมป์ยูฟ่าเนชั่นลีกนะครับผมที่ผ่านมาด้วยนะฮะขณะที่บัลแกเรียครับผ่านมาสามเกมไม่มีสักคะแนนครับยิงได้หนึ่งประตูและเสียไปถึงสิบสองลูกครับโดนยับยับมาโดยตลอดครับตั้งแต่เกมแรกที่เปิดบ้านแพ้สเปน ศูนย์สาม บุกแพ้จอร์เจีย ศูนย์สาม และเกมล่าสุดหนักสุดเลยครับเล่นในบ้านแท้ๆแต่แพ้ตุรกีเละถึงหนึ่งประตูต่อหกเลยทีเดียวนะครับบอกตรงๆว่าทรงนี้ รอดยากจริงๆฮะแล้วก็การเจอกันของทั้งสองทีมนะครับนับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าหก เป็นต้นมาสเปนไม่เคยแพ้บัลแกเรียครับสามครั้งหลังสุดชนะทั้งหมดอีกด้วยนะครับแล้วก็เป็นการชนะที่ค่อนข้างจะขาดลอยอีกต่างหากนะฮะก็ต้องยอมรับว่าบัลแกเรียมันจะมียุคที่แบบรุ่งเรืองกับยุคที่แบบตกต่ำนะครับแต่ส่วนใหญ่ครับตกต่ำมันยาวนานกว่าครับรุ่งเรืองมันสั้นๆนะฮะซึ่งสภาพความพร้อมวันนี้ของทางฝั่งสเปนก็ค่อนข้างจะแน่นอีกด้วยนะครับโดยลูกทีมของลุยส์เดลาฟอนเต้นะครับวันนี้เนี่ยขาดตัวหลักๆเนี่ยที่เป็นที่เป็นตัวหลักจริงๆเนี่ยก็คือลามินยามาล ดานิโอโม โรดี้นะครับเฟอร์รันโตเรสอะไรพวกนี้นะครับดานิเอลคาบาคาวอาจจะได้พักนะในเกมนี้เพราะว่าเหมือนจะไม่ค่อยสมบูรณ์สักเท่าไหร่นะครับซึ่งก็นาทีนี้สเปนเอาใครลงมาก็เหนือกว่าหมดครับไม่ว่าจะเป็นแบ็คขวาครับวันนี้ที่น่าจะลงแทนคาบาคาวก็คือจะเป็นทางด้านของเปโดปอโรนะครับแล้วก็มีมาร์คูคูเรย่าครับยืนเป็นแบ็คซ้ายตำแหน่งนะฮะตรงกลางครับนี่ขนาดว่าพวกตัวหลักเจ็บนะก็ยังมีเปดรี้นะครับผมคอยเป็นตัวนำทัพนะครับเล่นร่วมกับมิเกลเมริโน่นะฮะของอาร์เซนอลแล้วก็มาตินซูเบเมนดี้นะอีกนักเตะหนึ่งของอาร์เซนอลเช่นกันเกมรุกวันนี้เชื่อว่าน่าจะมีการ rotation นะครับผมเอาพวกตัวตัวที่แบบอ่ารองรองลงมาได้มีโอกาสลงสนามบ้างครับก็คือมิเกลโอยาซาบาวนะครับผมจากเรอัลโซซิแดดจะบอกว่าเล่นดีนะเจอจอร์เจียก็เล่นดีด้วยนะครับซึ่งจะเล่นร่วมกับทางด้านของเยเรมี่ปินโยนะครับผมของคริสตัลพาเลซแล้วก็อเลนโรบาเฮน่านะฮะของแอตเลติโกมาดริดนะครับในระบบ สี่ สาม สาม ฮะส่วนฝั่งของบัลแกเรียครับผมทีมเยือนครับอเล็กซานเดอร์ดิมิทรอฟนะครับวันนี้เนี่ยก็จะมีตัวเจ็บหนึ่งตัวนะครับก็คือฟิลิปคาสเตฟนะครับผมของออกฟอร์ดนะฮะนอกนั้นก็ลงสนามได้ทั้งหมดนี่ขนาดว่าไม่มีตัวเจ็บเลยนะครับผมที่เป็นตัวหลักๆนะฮะแต่ว่าตัวผู้เล่นที่ลงสนามได้เนี่ยณตอนนี้เนี่ย มันโคตรจะ no name เลยเอาไปว่าผมขอผ่านแล้วกันนะสำหรับอของทีมชาติบัลแกเรียมีตัวเดียวครับที่ดูแล้วผมว่าผมเคยผ่านหูผ่านตาคือทางด้านของอิวัชโลชอเชฟนะครับผมของลูโดโกเรตเท่านั้นเองนอกนั้นเนี่ยไม่รู้จักจริงๆฮะขออภัยครับซึ่งก็อย่างที่ผมเคยบอกไปครับมันเป็นยุคที่บัลแกเรียตกต่ำมากๆครับโดยเฉพาะเกมรับนี่โอ้โหเสียแบบเสียง่ายมากๆฮะแล้วอย่าลืมนะผมบอกไปแล้วว่าในรอบนี้เนี่ยคอนเทนต์เรื่องของผลต่างประตูได้เสียด้วยนะครับนั่นแน่นอนครับถ้าสเปนมีโอกาสยิงเยอะสเปนต้องทำให้ได้นะครับผมวันนี้ต่อแพงนิดนึงครับสี่ลูกถ้วนแต่เชื่อไหมผมกล้านะผมว่าสเปนยิงเยอะและครึ่งแรกนี้น่าจะมาสักสามลูกแล้วด้วยซ้ำไปนะครับสภาพบัลแกเรียตอนนี้เนี่ยมันยังไม่มีเวลาให้ปรับทีมอะไรเยอะแยะครับเพราะว่ามันเพิ่งจะโดนมาล่าสุดตุรกีอ่ะโดนมาหนึ่งต่อหกผ่านมาแค่สี่วันมึงมาเล่นกับสเปนอีกรอบหนึ่งครับในเกมเยือนอ่ะมันจะเอาอะไรไปสู้เขาครับวันนี้สเปนยิงขาดลอยแน่นอนครับอัตราต่อรองเปิดสี่ลูกอยู่ต่อสเปนครับยิงขาดจบฮะ ตามนี้นะครับเพื่อนๆครับห้าคู่วันนี้มาทวนอีกรอบนึงครับตัวแรกครับอยู่รองไต้หวันเจ้าถิ่นราคาสองลูกครับตัวที่สองครับอยู่ต่อฟิลิปปินส์นะครับราคาสามลูกครึ่งครบสี่ครับตัวที่สามครับอยู่ต่อทีมชาติอังกฤษราคาสามลูกถ้วนครับตัวที่สี่อยู่รองฮังการีราคาสองลูกถ้วนนะครับและตัวที่ห้าครับอยู่ต่อสเปนเจ้าถิ่นราคาสี่ลูกครับของแพงคือของดีจัดไปนะฮะวันนี้ตั้งใจมากๆว่าอยากจะแก้ตัวให้ได้นะครับก่อนที่จะพักผ่อนกันสามวันแล้วเจอกันที่วันเสาร์นะครับเพราะฉะนั้นก็ลองดูแล้วกันชอบก็จัดขัดก็สวนไม่ว่ากันอยู่แล้วนะครับแต่โดนมาสองวันแล้วนะมันจะโดนสามวันติดหรออืมไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่นะอ่ะผมว่าวันนี้ผมมาแล้วกันนะฮะถ้าสวนก็อย่าสวนเยอะนะอันนี้ถือว่าเตือนไว้ก่อนนะครับ ฝากไว้ด้วยอีกครั้งครับกับกิจกรรมแจก iPhone สิบเจ็ด ของผมนะครับผมจะเริ่มขึ้นเร็วๆนี้แล้วนะครับผมใครสนใจอยากจะเข้ากลุ่มร่วมสนุกกันนะครับก็ทักมาหาหลังไมค์ได้เลยทางไลน์แอดบอลแปดสิบแปดนะฮะแล้วไม่ได้แจกแค่ iPhone อย่างเดียวนะผมมีแจกเงินทุกเดือนเดือนละ สามพัน ด้วยนะครับผมก็เชื่อว่ากิจกรรมนี้ก็น่าจะทำให้เพื่อนๆสนุกสนานกันได้นะครับแล้วก็สุดท้ายนี้ครับกดติดตามกด subscribe กันไว้ได้เลยสำหรับใครที่ยังไม่รู้จักผมหรือว่าเพิ่งจะมาดูผมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับช่องผมจริงใจตรงไปตรงมาครับอยู่มา สี่ถึงห้า ปีแล้วนะครับผมก็เชื่อว่าน่าจะอยู่กันยาวๆเป็น สิบถึงยี่สิบ ปีกันเลยนะเพื่อนๆนะรักทุกคนนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับเพื่อนๆเจอกันใหม่วันอีกทีวันเสาร์เลยแล้วกันนะขอพักผ่อนสักสามวันนะครับสวัสดีครับ